สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัตนาตันสลิงคาร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบ่อดินสอพอง รับผิดชอบงานสอนประจำชั้นเรียน ป ห้า และ ป หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉันจะขอรายงานการปฏิบัติงานของภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ เรียนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อดินสอพอง ตามที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อดินสอพอง มีกำหนดการนิเทศภายในสถานศึกษา อันเป็นส่วนหนึ่งของงานวิชาการ โดยมีจุดประสงค์ของการนิเทศ เพื่อให้ครูได้ปฏิบัติงานสอน และพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ อำนวยการให้คุณครูได้พัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนได้มาตรฐานการศึกษา ตามที่โรงเรียนได้ประกาศค่าเป้าหมายประจำปีการศึกษา
这次
สองพัน
我真的睡着了。
ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดิฉันขอรายงานการปฏิบัติงานตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ที่ไม่ปกตินี้นะคะ ข้าพเจ้ามีรูปแบบการเรียนการสอนอยู่ สาม รูปแบบ คือการเรียนออนไลน์ การเรียน on air และการเรียน on hand ค่ะ หนึ่ง การเรียนออนไลน์ ในที่นี้คือการเรียนกับ ดี แอล ที วี ที่เป็นเป็นการถ่ายทอดทางไกลผ่านดาวเทียม โดยมีครูต้นทางเฉพาะเอกเป็นครูผู้สอน ซึ่งการเรียนกับ ดี แอล ที วี ถือว่าเป็นช่องทางการเรียนหลักที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์ใน แปด กลุ่มสาระ และยังครอบคลุมตัวชี้วัดที่สำคัญสำคัญที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ด้วย สอง การเรียน on air ในที่นี้หมายถึงจะมีนักเรียนส่วนหนึ่งที่ไม่พร้อมในเรื่องของเครื่องมือและอินและสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่จะมีทีวีและกล่องรับสัญญาณที่จะรับชมการถ่ายทอดออกอากาศ ซึ่งเรียกว่าช่องทีวีดิจิตัลทางการศึกษา นักเรียนจำนวนนี้จะได้เรียนกับช่องทางนี้ โดยช่องทางการรับชมของนักเรียนชั้น ป ห้า จะเป็นช่อง สี่สิบสี่ และชั้น ป หก จะเป็นช่อง สี่สิบห้า ที่กสทช.ได้กำหนดไว้ สาม การเรียน on hand ในที่นี้หมายถึงการเรียนรู้ด้วยตนเองจากใบความรู้และการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และลงมือปฏิบัติกิจกรรม
这次
โดยทำใบงานทำแบบฝึกจากที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้
我真的睡着了。
ต่อไปเป็นเรื่องของการวัดผลประเมินผลผู้เรียน ดิฉันใช้วิธีการและรูปแบบการวัดผลประเมินผล อ้างอิงตามเอกสาร แนวทางการวัดผลประเมินผลในชั้นเรียนของดรวิษณุทรัพย์สมบัติ ซึ่งการวัดผลประเมินผลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด จะไม่ค่อยแตกต่างจากสถานการณ์ปกติที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการสังเกต การสัมภาษณ์ การตรวจผลงาน การประเมินจากแฟ้มผลงานของนักเรียน โดยในสถานการณ์แบบนี้ ผู้เรียนจะเป็นผู้ส่งข้อมูลสารสนเทศ ย้อนกลับมาให้ครูผู้สอน และครูผู้สอนก็จะประสานขอความร่วมมือจากผู้ปกครองในฐานะผู้ช่วยครู ให้มีส่วนร่วมในการประเมินผู้เรียน โดยช่องทางก็จะเป็นไลน์ส่วนตัว ไลน์กลุ่ม ไลน์ meeting หรือแม้กระทั่งการโทรศัพท์ ซึ่งเป็นช่องทางสำหรับการติดต่อระหว่างครูผู้ปกครองและนักเรียนค่ะสำหรับการนิเทศภายในครั้งนี้นะคะ ดิฉันต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อดินสอพอง ที่ทำให้เกิดผลงานทำให้เกิดการพัฒนาตนเอง ขอบคุณผู้ร่วมงานที่ช่วยในเรื่องของเทคนิควิธีการทำคลิปต่างๆ และขอบคุณผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลการเรียนการสอนของนักเรียน ขอขอบคุณในในหน้าที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ